เอาล่ะเรามาต่อที่คู่พรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายของวันก็คือมันเตะพร้อมกันเลยแหละแต่เป็นคู่สุดท้ายที่ผมพูดนะของวันเสาร์นะเป็น manchester united นะครับเปิดบ้านเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลิศนะครับผม ก็ วันนี้ manchester united ก็ได้ราฟาเอลวารานกลับขึ้นมานะครับผู้รักษาประตูวันนี้ดาวิดเดเกอาเซนเตอร์แบ็กวิกตอร์ลินเดเลิฟยืนคู่กับราฟาเอลวารานแบ็กขวาลุคชอแบ็กซ้ายอารอนฟันบิซาก้ากลางรับคาซิมิโร่ยืนคู่กับคริสเตียนอิริกเซนกลางรุกบูโน่เฟอร์นันเดสปีกขวาแอนโทนีปีกซ้ายเป็นเจดอนซันโชนะครับมาคัตเลฟอร์ดเนี่ย ไม่มีชื่อนะครับในวันนี้ของหน้าตัวเป้าอองโตนี่มาซิยาว ส่วนทางฝั่งวูฟแฮมตันวูฟแฮมตันผู้รักษาประตูเนี่ยวันนี้ไม่มีโจเซ่ซาครับเป็นแดเนียลเบลลี่ครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กเป็นแม็กคิวมองยืนคู่กับเค้กดอสันแบ็กขวาเนลสันเซเมโดแบ็กซ้ายโตติโกเมสกองกลางวันนี้มาริโอเลมิน่ายืนคู่กับลูเบนเนเวสแล้วก็จะมีมาทิอุสนูเยสยืนอยู่ฝั่งขวาเปโดเนโตยืนฝั่งซ้ายกองหน้าวันนี้เป็นคู่นะครับมาทิอุสกุนย่ายืนคู่กับเดียโก้คอสตาครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งแมนยูทำได้ดีกว่านะครับครองเกมอยู่ตลอดเวลาแต่ก็หาจังหวะจบไม่ได้สักทีนะครับกว่าจะได้ประตูนำเนี่ยก็ผ่านไปถึงนาทีที่สามสิบสองครับลูกนี้เป็นแอนโทนีพาบอลมาทางฝั่งขวาแล้วก็จ่ายบอลตัดเข้าไปให้แอนโทนีมาซิยาวยิงนะครับก็ทำให้แมนยูนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากนำแล้วก็เป็นทางฝั่งแมนยูที่เล่นดีกว่าแต่มันก็ยิงไม่ได้จนทำให้จบครึ่งแรกก็นำอยู่ หนึ่งศูนย์ เริ่มครึ่งหลังก็เหมือนเดิมครับครองบอลได้ตลอดสำหรับแมนยูแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรวูฟแฮมป์ตันได้จนช่วงท้ายเกมที่วูฟแฮมป์ตันน่ะเขาบุกหนักนะบุกใส่แมนยูหนักแล้วก็ แมนยูมีโอกาสสวนจากอเลฮันโดรกานาโชนะครับผมตัวสำรองที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วไอ้หนูกานาโชเนี่ยก็เลี้ยงลากเข้าไปก่อนที่ไปถึงหน้าโกมีการหลอกยิงหนึ่งจังหวะนะครับหลอกแล้วแล้วกองหลังของวูฟแฮมป์ตันกับผู้รักษาประตูเสียหลักก่อนที่จะแปเข้ามุมแคบเข้าไปนะครับสวยมากคือเป็นเป็นการโชว์คลาสอย่างที่เคยพูดไปมันเป็นการโชว์คลาสของกานาโชนะครับแล้วก็ทำให้แมนยูนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วก็จบเกมไปในสกอร์นี้แมนยูก็ชนะวูฟแฮมป์ตัน สองศูนย์ ครับอืมก็เก็บเพิ่มอีกสามแต้มแล้วเหลืออีกแค่หกแต้มก็จะสามารถผ่านไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้แล้วสำหรับ manchester united นะครับหลังจากจบเกมนี้ก็แมนยูเก็บเพิ่มอีกสามแต้มมีหกสิบหกแต้มนะครับเข้าไปทำแต้มเนี่ยเท่ากับนิวคาสเซิลแล้วแต่ว่าประตูได้เสียนี่น้อยกว่านิวคาสเซิลแล้วก็แข่งเท่ากันมีอีกสามเกมให้เล่นครับสำหรับแมนยูในตอนนี้ ก็ยังลุ้นต่อไปสำหรับแมนยูส่วนวูฟแฮมป์ตันเนี่ยหลังจากแพ้ก็ยังมีสี่สิบแต้มก็รอดตกชั้นไปแล้วเล่นสบายๆแล้วเหมือนอย่างที่ว่านะครับสำหรับวูฟแฮมป์ตันวันนี้แมนยูมีโอกาสยิงถึงยี่สิบหกครั้งนะครับเยอะมากนะยี่สิบหกครั้งเนี่ย แล้วคือเป็นการยิงตรงกรอบเก้าครั้งนะครับ ก็เป็นเป็นสองประตูส่วนวูฟแฮมป์ตันไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยมีโอกาสยิงห้าครั้งเนี่ยไม่เข้ากรอบสักครั้งนะครับ การครองบอลเนี่ยสูสีแมนยูครองบอลสี่สิบแปดวูล์ฟแฮมป์ตันครองบอลห้าสิบสองแต่รูปเกมเนี่ยใครดูรูปเกมก็รู้ว่าแมนยูเล่นดีกว่าเล่นดีกว่าแต่มันก็มีจังหวะผิดพลาดบ้างนะสำหรับแมนยูไม่ใช่ไม่ผิดพลาด แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้แล้วก็ สุดยอดสุดยอดสำหรับแมนยูนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคืนวันเสาร์เดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มคืนวันอาทิตย์กันนะครับคืนนั้นวันอาทิตย์เนี่ยมีแข่งสามคู่นะครับเราไปที่คู่แรกก่อน